สวัสดีค่ะ พี่มากกี้นะคะ มาจากรายการ AKB Life ตามติดชีวิตนักศึกษาเอื้อการนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ แล้วเราจะมาตามติดชีวิตใครเราไปตามดูกันดีกว่านะคะ
แค่เธอ มีเพียงเธอ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหน้าห้องของพี่ที่เราจะมาตามติดชีวิตกันนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้บรรยากาศในการเรียนของพี่เขาเป็นยังไงนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าห้องเรียนของรุ่นพี่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับรุ่นพี่ของเรากันก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวิชื่อนางสาวกิติยาวิชัยนะคะชื่อเล่นชื่อจอบค่ะจบจากโรงเรียนเอื้อการบริบาลเนี่ยรุ่นที่19ค่ะ
ค่ะพี่สอมคะทำไมคะพี่สอมเลือกที่จะมาเรียนต่อในโรงเรียนเอื้อการบริบาลคะ
อ๋อเพราะว่าโรงเรียนเอื้อการบริบาลเนี่ยเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะคะก็คือ6เดือนนะคะเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถมีงานทำได้เลยค่ะ
ค่ะพี่สอมคะแล้วความประทับใจเวลาที่พี่สอมเรียนในโรงเรียนเอื้อการบริบาลจบมาแล้วมีความประทับใจอะไรยังไงบ้างช่วยเล่าให้น้องๆฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะนะคะที่พี่เข้ามาเรียนที่โรงเรียนเอื้อการบริบาลเนี่ยนะคะตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเลยก็คือความประทับใจในเรื่องของการดูแลค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรุ่นพี่อาจารย์นะคะ
ค่ะพี่สอมคะแล้วพี่สอมช่วยเล่าถึงประสบการณ์ทำงานที่พี่สอมได้ผ่านมาให้กับน้องๆได้ฟังกันนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อค่ะการฝึกงานของพี่นะคะก็คือฝึกงานที่คลินิกไทจินหัวเฉียวนะคะแผนกฝังเข็มแล้วก็ไปบรรจุงานที่โรงพยาบาลเมโยค่ะห้องยานะคะ
อ๋อค่ะพี่สอมคะเหตุผลอะไรคะที่ทำให้พี่สอมมาเรียนต่อในระดับปริญญาตรี
เพราะว่าโรงเรียนเอื้อการบริบาลค่ะได้ทำโครงการร่วมกับมธุรกิจบัณฑิตนะคะสามารถเรียนต่อในภาคพิเศษได้เรียนเฉพาะวันพุธค่ะพี่ก็เลยเข้าร่วมโครงการที่ทางโรงเรียนจัดทำค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้พี่สอมเรียนต่อในคณะแล้วก็สาขาอะไรอยู่คะ
พี่เรียนต่อคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ค่ะสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพและความงามค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่จอมฝากข้อคิดถึงน้องๆที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเรียนต่ออะไรที่ไหนยังไงนะคะอนาคตยังเทาๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยว่าการมาเรียนต่อในหลักสูตรของโรงเรียนเอื้อการบริบาลมันดียังไง
นะคะสำหรับน้องๆนะคะที่จบม.6 เนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะเลือกทางไหนนะคะพี่ก็อยากฝากให้น้องเนี่ย มาเรียนที่นี่เลยค่ะโรงเรียนเอื้อการบริบาลนะคะเพราะว่าเป็นหลักสูตรระยะสั้นจบแล้วเนี่ยมีงานทำนะคะแล้วก็สามารถเรียนต่อร่วมในโครงการนะคะเหมือนที่พี่เรียนนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะเราก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะมาให้พี่จ๋อม
ค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่จ๋อมมากๆนะคะที่สละเวลานะคะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆได้ฟังกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการตามติดหนึ่งในนักศึกษาของเอื้อการนะคะต่อไปเราจะไปตามติดชีวิตนักศึกษาเอื้อการคนไหนรอติดตามชมใน AKB Life ตามติดชีวิตนักศึกษาเอื้อการค่ะ
ยาวไกลเส้นทางที่รัก รถไฟ ขบวนแห่งฝัน จะพาให้เราข้ามผ่าน